เสือร้องหิว Special ครับ วันนี้เราพบกับเมนูที่ชื่อว่า
The Grandparents Mocktail
หรือแปลเป็นภาษาไทยว่า
โคตรพ่อโคตรแม่ mocktail
ชื่อมันประหลาดจังวะ
โอเค ไปทำกันเลยดีกว่าครับ ไป เอาละครับ วันนี้ส่วนผสมของเราคือผลไม้ครับ นี่ให้ดูก่อน อันนี้ส้มแมนดารินครับผม ต่อไปครับนี่ส้มเขียวหวาน
อ่ะ
อันนี้ภัทรธิดาครับ
แตงโมครับ
อันนี้แฟนโกทีมชาติครับผม
อ่าโรเบิร์ตอ่ะใครวะ
เดี๋ยวนี้
มะนาว
มะนาว
เลมเลมอน
เมลอน
เลมอนเออ
ขอบคุณครับ
นิดนิดหน่อยหน่อยก็เอาเว้ย
วีกี้
กีวี
กีวี
อันนี้ครับหลับประสดสับปะรด
สับปะรด
นี่แต่เราไม่ได้ทำแก้วนี้เล็กไป
เล็กไป เพราะว่าชื่อของมันคือ
อืม
The Grandparents Mocktail เพราะฉะนั้นต้องใช้แก้วที่ใหญ่หน่อยเน่อ่า
อ่าไม่ใช่
ยังเล็กไป
ยังเล็กไป
อันนี้แค่ประมาณรุ่นน้ารุ่นอาอ่าถ้าเรา
อะไรวะ
เดี๋ยว
ใช้คำว่า The Grandparents มันต้อง
อย่างนี้
อย่างนี้เอ๊ะ
เอ๊ะก็ยังเล็ก
อย่า
ยังเล็กไป
ไปครับอันนี้คือแค่ที่ใส่น้ำแข็งเฉยๆยังเล็กไป
อ่า
วันนี้ที่เราจะทำใหญ่ขนาดนี้
นี่
เริ่มจากน้ำแข็งก่อนทำให้ทุกอย่างเย็นลงมา
ใช่
ตรงนี้ครับผมอยากให้เจออาจารย์ของผมครับ
ครับ อืม
อาจารย์ผมนี่ทุบอย่างนี้ไม่ชอบ
น้องๆที่ดูอยู่ทางบ้านอย่าเลียนแบบไปนะครับเพราะว่าอันเนี้ยพี่ไปอยู่ที่เมืองจีนมา สองสาม ปีถามว่าใช้เวลาไปกับอะไรหนึ่งปีครึ่งอยู่ที่เส้าหลิน
ครับ ครับผม
อีกหนึ่งปีครึ่งอยู่ในโรงพยาบาล
โอ้
ต่อไปครับ
ครับ
เราจะเพิ่มดีเจเข้าไป
แน่นอนครับ
ครับผม
ดีเจโซดาสินะมึง
ดีเจโซดาครับผมมาลุย เออใส่เข้าไปครับ ใส่เข้าไปครับส่วนผสมนี่เริ่มจากแตงโมก่อน
แตงโมก่อน
แตงโมนี่สวยมากครับนี่
เพราะว่าเบสเบสจะหวานเนาะ
เออหวานอ่าใส่ไปใส่ไป
แมงวันออกไปก่อน
เทไปไหม
เทไปเท
เทไปเทไปเทไปเลยเทไปเลย
เอ ต่อไปครับเป็นสับปะรดครับ
ครับ
ใส่ลงไปเลยชอบมากหลับตาซดหลับตาซด
สับปะรด
อ๋อเหรอทำเครื่องดื่มนี่
ต่อไปครับเป็นส้มแมนดาริน
ส้มแมนดารินโอเค
อ่าคุณโค้ชช่วยใส่หน่อยครับใส่เข้าไปครับเออ
นี่ดีนะว่าไอ้คัทมันเกิดก่อนไอ้โค้ดถ้าไอ้โค้ดเกิดก่อนเนี่ยไอ้คัทไม่มีนมแม่กินแน่ๆ
ต่อไปครับเป็น
เลมอนเลมอน
เลมอนครับ
ไม่ต้องแล้ว
นี่จะให้ความรู้สึกสดชื่น อ่าต่อไปเป็นผลไม้
อ่าครับผม
อ๋อนี่มีของนอกนี่
นี่กีวี กีวี
อืม
นี่มะนาวครับอันนี้ใส่ไม่ต้องเยอะมากเพราะว่าจะเปรี้ยว
เออเดี๋ยวอันนี้เน้นเปรี้ยวใช่ไหม
อ่าใส่นิดหน่อยพอครับส้มเขียวหวานครับอีกนิดนึง
อันนี้ให้รสอะไรไงครับ
ไม่มีใครรู้ครับผม ใส่ไปก่อน
<laughs> ว่าเลี้ยว
ต่อไปครับ เราใช้น้ำส้มคั้นสดครับเพื่อเติมรสชาติเข้าไปหน่อยให้เข้ากับแตงโม
และส่วนผสมสุดท้ายของเรา
นั่นก็คือนี่เซเป้อะโลเวล่าครับวันนี้เราเลือกใช้จะเป็นลิ้นจี่ครับแล้วก็เป็นรสองุ่นขาวแล้วก็รสแอปเปิลครับมาเป็นส่วนผสมและแช่ไว้เย็นเจี๊ยบครับ
เพราะว่าสามรสนี้จะให้ความเปรี้ยวและหวาน
ครับผม
พร้อมแล้วเอ๊
โอ้
อืม
เป็นก้อนครับเป็นก้อน
โอ้ย
เออเออ
เย็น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  เจ๋ง
เอาอีกเอาอีก
เอาละครับมาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วตอนนี้เรามีรสเปรี้ยวรสหวานแล้วแล้วก็มีเนื้อว่านชิ้นโตที่เป็นรสกรุบๆแล้วกินกับผลไม้ต่อไปใส่เกลือไปนิดนึง
อืม ได้ครับผม
อืม
เหมือนพวกสไตล์โมฮิโต้
เกลือ
อ่า
ได้ครับมาเดี๋ยวผมใส่เกลือเลยนะครับ
ครับผมเฮ้ย
อ่า
มึงใส่อย่างนี้เลยเหรอ
ไอ้บ้า
ใส่นิดหน่อยพอให้มันสู้กับรสเปรี้ยวนิดนึงแล้วมันจะหวานขึ้นครับ
ใครที่เกลือที่บ้านไม่พอนะครับที่มีทริคง่ายๆนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
<laughs> ทำอะไร
เก็บไว้ก่อน
อ๋อเอาไว้ก่อนนะเออ
โอเคพร้อมแล้วครับสุดท้ายเป็นช่วงแบบ คลุกทุกอย่างเข้ากันอีกหน่อยนึงนะครับมีโซดาด้วยนะครับทีนี้เย็นเย็นเย็นอ่าต่อไปครับ
มีความเป็นโซดา
party time ตักแล้วนะฮะผมลองตักก่อนพี่ชอบกินผลไม้อะไร
โหเย็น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 
ผมเอาแตงโมกับส้มเช้งอ่ะ
อ่านี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใบมิ้นท์ไปนะ
นี
นี่
่ เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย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 
สำหรับคนที่ไม่ชอบทานผลไม้อย่างผมนะฮะเราก็ตักแต่น้ำก็ได้นะ
นัตตี้นี่เป็นคนไม่กินผลไม้ฮะ
ใช่
นี่ผมเอานี่ฮะกระชอนมาให้กองไม้คุณแนทเลยสำหรับคุณแนท
เฮ้ย ดีมากครับเหมาะกับเด็กไม่ทานผลไม้อย่างผม
นี่ ฮัลโหล
อืม
เอ็ดฮะ
อืม
อืมแล้ว อืม นี่โอ้โห
อืมรสชาติแบบเปรี้ยวๆหวานที่อร่อยมาก อร่อยหวาน
อ่า
และนี่ก็คือ The Grandparent Mocktail by Seppe Aloe Vera Drink นะจ๊ะ
อ่
อ
อ่า
า
่าตอนนี้บอกเลยครับความอร่อยคุณเป็นแบบไหนคุณดูคุณดูที่ข้างขวดไปเล่นกิจกรรมนี้กันครับแชร์ภาพสุดมันโชว์ความอร่อยกวนๆสไตล์คุณเองกับเซเป้ Aloe Vera Drink นะครับแล้วก็ไปติดตามความสุขเพิ่มเติมกับ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เซเป้ อะโล ดอท ที เอช ได้เลย
อืม
สำหรับคุณคุณนะครับที่ดูอยู่ทางบ้านใครลองทำดูโดยการพาเลน mocktail ของคุณไม่ต้องใหญ่ขนาดนี้ก็ได้นะครับ
อ่า
ทำมาแล้วพวกเราเสือร้องไห้เห็นภาพส่งมานะครับชอบใจมอบไปเลยเสื้อยืดเสือร้องไห้ห้ารางวัล
ว้า
นะ
แบบนี้เลยแบบนี้เลยแบบนี้เลย
สำหรับวันนั้น
วันนี้
วันนี้
ขอลาไปก่อน
<laughs> พบกันใหม่กับพวกเราในรายการเสือร้องหิว
ร้องเดียว
หิว
ในโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับวันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ
กินมั้ง
อย่าลืม subscribe เพื่อติดตามวิดีโอใหม่ๆจากพวกเราเสือร้องไห้นะครับเย้